เรื่องของการ ทำนะฮะงานทางด้านสื่อสารมวลชนเข้ามาเราไม่เคยคิดถึงเรื่องความเสมอภาค
อืม ค่ะ
เราไม่เคยคิดเรื่องของชนกลุ่มน้อยเราไม่เคยคิดเรื่องของผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ
นะครับเราไม่เคยเอาปัจจัยพวกนี้ในการพิจารณาเลย
อืม
นะครับว่าเนื้อหาสาระอะไรกันแต่นี่คือหัวใจ
เออ เออ
นี่คือหัวใจของการควบคุมเนื้อหาสาระ
ค่ะ
ของข่าวสารว่า
อืม
ในเมื่อสมมติเนี่ยนะครับเราให้เป็น 70-30 สมมตินะครับใน
ค่ะ
70 ที่เป็นด้านข่าวเนี่ยนะครับจะต้องมีในเรื่องของคนกลุ่มน้อยนะจะต้องมีเรื่องของคนเสียโอกาส
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีความคิดเห็นเนี่ยที่เสมอภาคทั้งทางด้านบวกและทางด้านลบ
อืม ค่ะ
นะครับนั่นคือสาระสำคัญ
เออ
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่เคยถูกตั้งมาเป็นเกณฑ์ไง
ค่ะ
ว่าโอเคเราจะดูทางด้านศีลธรรมอันดีเรื่องปกครองหรืออะไรต่างแต่เราไม่ได้เอาหัวใจของมันมา
เออ เออค่ะ
เราเอาจะว่าถ้าปกครองฉันไม่ชอบปกครองอันนี้ฉันก็ไม่ให้ออก
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้เพราะมันไปขัดกับเรื่องของความเสมอภาค
อ่า เออ
ถูกไหมฮะ
ค่ะงั้นวันนี้เรื่องนี้ประเด็นปัญหานี้เรื่องของกรณีพิพาทจบแล้วนะคะแต่เรื่องของการจะเอากลับมาเป็นของรัฐแล้วก็จะไปเจรจากันอย่างไรเทมาเซกจะว่าอย่างไรรัฐควรทำอย่างไรน่าจะจบภายในระยะเวลาแค่ไหนยังไงคะอาจารย์คะ
ผมคิดมันควรจบให้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นน่าจะเป็นถือเป็นผลงานของรัฐบาลด้วยนะครับถ้ารัฐบาลทำได้สำเร็จเพราะว่า
ค่ะ
คำตัดสินนั้นสิ้นสุดแล้ว
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เหลือเนี่ยก็คือเรื่องของการ